สวัสดีครับ วันนี้ครูต๋องจะพามาดูการส่งเครื่องพ่นยาที่สระบุรีนะครับ วันนี้ครูต๋องนั้นจะเดินทางไปส่งเครื่องพ่นยาที่จังหวัดสระบุรีให้กับลูกค้าไปทำสวนนะครับ เป็นเครื่องพ่นยาระบบส่ายและระบบฉีดหัวคู่ด้านหลังนะครับ เอาไว้สำหรับลูกค้านั้นไปฉีดพ่นฮอร์โมนให้กับพืชนะครับ เป็นพวกสวน มะเขือนะครับ แล้วก็สวน ผักหวานนะครับ ลูกค้าสั่งมาทาง YouTube วันนี้ครูต๋องได้เดินทางมาถึงลูกค้าแล้วนะครับ จะติดตั้งกับรถไถ โซลิดนะครับ วันนี้เมื่อครูต๋อง เดินทางมาถึงนะครับ ก็จะเอาเครื่องลงนะครับ โดย ลูกค้าก็จะหาทีมงานนะครับ มาช่วยกันยกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการทดสอบนะครับให้กับลูกค้า ตัวนี้นะครับเราติดตั้งวาล์วเปิดปิดสำหรับ ปิดน้ำนะครับ ในกรณีที่ ลูกค้านั้นอยากจะ ปิดนะครับน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำยานะครับพ่นออกไปในช่วงระหว่างกลับรถนะครับ ก็สามารถที่จะปิดวาล์วไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้ ครูต้องติดวาล์วไฟฟ้าไว้นะครับ อันนี้ก็มาทดสอบนะครับให้ลูกค้าดูนะครับว่าแรงดันที่ใช้พ่นนั้น มีแรงดันเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะใช้ แบบไหนนะครับ จึงจะ ทำให้อายุการใช้งานของเครื่องพ่นของเรานั้น มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะทดสอบให้ลูกค้านะครับ ปรับแต่ง จุดต่างๆนะครับ ให้ลูกค้า มีความพึงพอใจนะครับ ซึ่งสามารถปรับ หัวด้านล่างนะครับได้ แล้วก็ปรับหัวสายด้านบนได้นะครับ มี speed สอง speed นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าจะใช้งานนะครับ ว่าจะฉีดพ่น ด้านหลังหรือฉีดพ่นด้านข้างนะครับ สามารถที่จะปรับได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้านำไปใช้งาน แล้วก็ อะไหล่ทุกชิ้นนะครับ สามารถที่จะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ไม่ ไม่เป็นอะไรเฉพาะที่หาซื้อยากนะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ที่ เกษตรกรนะครับ หรือลูกค้านั้นหาซื้อแล้วก็ปรับปรุงเองได้นะครับ สามารถที่จะซ่อม หรือปรับปรุงหรือ สามารถที่จะ ผลิตขึ้นมาเองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกนะครับ ที่ลูกค้านั้นซื้อเครื่องของเราไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะหาไม่ได้นะครับ สามารถหาได้โดยทั่วไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ และขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามครูต๋องแล้วก็ สนับสนุนนะครับ สั่งซื้อเครื่องของครูต๋องนั้นไปใช้งานนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการจ้าง แรงงานคนในการฉีดนะครับ ก็ ขอบคุณมาก แล้วก็ครูต๋องก็จะพัฒนาเครื่องพ่นต่อไปนะครับ ในปีถัดๆไปนะครับ